ปัญหาแรงงานต่างด้าวนะครับหลังจากที่ บางส่วนเริ่มเดินทางกลับประเทศเป็นจำนวนมากวันนี้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสท.นะครับยืนยันว่าไม่มีนโยบายกวาดล้างแรงงานต่างด้าวเพียงแต่จะมีการจัดระเบียบขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องเท่านั้นรวมทั้งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคสช.ก็ออกประกาศฉบับที่หกสิบเจ็ด กำหนดมาตรการชั่วคราวเก้าข้อเรื่องแนวทางดำเนินนโยบายแรงงานต่างด้าวรวมทั้งย้ำว่าไม่มีนโยบายที่จะกวาดล้างแรงงานต่างด้าวนะครับโดยก่อนหน้านี้พลเอกสิริชัย ดิษฐกุลนะครับเสนาธิการทหารประธานคณะอนุกรรมการประสานงานด้านการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวของคสช.พร้อมด้วยนายจิรศักดิ์สุคนธชาติปลัดกระทรวงแรงงานนายประวิตรเคียงผล อธิบดีกรมการจัดหางานลงพื้นที่สมุทรสาครเพื่อรับฟังปัญหาแรงงานต่างด้าวหลังจากมีการเดินทางกลับประเทศจำนวนมากจึงต้องยืนยันว่าคสช.ไม่มีนโยบายกวาดล้างแรงงานต่างด้าวแต่จะมีการจัดระเบียบให้ถูกต้องเท่านั้น
ไม่มีนโยบายจากคสช.หรือจากคณะกรรมการนโยบายอะไรต่างๆออกมาเลยนะครับเรื่องนี้ก็คงเป็นเป็นเป็นข่าวลือที่ทำให้ ประชาชนหรือว่าแรงงานต่างด้าวแตกตื่นกันนะครับก็ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับว่า ทางคสช.นั้นไม่มีนโยบายที่จะ ผลักดัน แรงงานต่างด้าวออกออกนอกประเทศเลยนะครับ
ประธานคณะอนุกรรมการประสานงานด้านการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวของคสช.ได้ติดตามการจัดระเบียบโซนนิ่งแรงงานพม่าจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครซึ่งมีแรงงานพม่าจำนวนมากและเป็นจังหวัดที่จะมีการจัดโซนนิ่งแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดระนองและสมุทรสาคร จึงขอให้แรงงานติดตามข่าวสารให้ถูกต้องอย่าหลงเชื่อข่าวลือ